อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเทื่อเนาะ สาวตุ้มได้โยนผ้าเช็ดตัวสีชมสีขาวจากโรงแรมเนาะ ให้เอ่อเพิ่นห่มเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเลาล้มลงไปเลือดไหลเลือดไหลนองพี่น้อง สาวตุ้มใจบ่ดี พอดีกับ ใช้เวลาสิบห้านาที เอ่อ ambulance จั่งมารถฉุกเฉินมารับไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเลือดเลาน่ะไหลแรงหลาย สาวตุ้มเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยอ่าผู้บาดเจ็บเนาะ เลาเป็นหยังสาวตุ้มก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าได้โยนผ้าเช็ดตัวของโรงแรมลงไป คันนายเพิ่นร้ายสาวตุ้มก็สิอธิบายให้เพิ่นฟัง ตอนนี้ ambulance แพทย์พยาบาลเคลื่อนที่มาแล้วเนาะ สาวตุ้มก็ใจชื้นขึ้นมา ประกันป่วย มีความจำเป็นสำหรับ คนที่อาศัยอยู่ในประเทศทางยุโรปเนาะพี่น้อง เอ่อ พยาบาลเคลื่อนที่กำลังสอบถามผู้บาดเจ็บว่ามีความรู้สึกตัวบ่ แล้วก็สอบถามผู้ที่เพิ่นอยู่เห็นเหตุการณ์เนาะ สาวตุ้มน่ะบ่เห็นเหตุการณ์ดอก เห็นแต่เพิ่นล้มแล้วว่าสิมาปิดหน้าต่าง เพิ่นก็สอบถาม อ่า เพิ่นพลิกตัว โอ้ มีสองคน แต่ว่าผู้ป่วยพลิกตัวบ่ได้ดอกพี่น้อง เพิ่นพลิกตัวให้ สาวตุ้มร้องถามลงไปว่ามีคนโทรหารถพยาบาลแล้วบ่ว่าซั้นผู้ชายคนนี้ก็บอกสาวตุ้มว่าโทรแล้วว่าซั้น ตอนนี้กำลังได้รับความช่วยเหลือเนาะ ขอให้เลาได้รับความปลอดภัย ในชีวิตเนาะ แขนขาเลาขาวปานกระดาษเลยพี่น้อง สิเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาขึ้นแบบใด กำลังหาบาดแผลเนาะพี่น้องว่า เอ่อ เป็นผู้เฒ่า อ๋อ โอ้ย แขนเขียวมือเขียวเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเลานอนเต็งแขนทางนั้นเนาะ เลานอนเต็งแขนทางนั้น มือเลาเขียวเบิด หว่างหนึ่งหั้นสาวตุ้มสั่นจนแบบ เพราะว่าอยากลงไปช่วยเนาะ แต่ว่าเนื่องด้วยหน้าที่การงานสาวตุ้มลงไปบ่ได้ก็เลยโยนผ้าห่มน่ะ ลงไปให้เพิ่น เพราะว่าอากาศมันเย็นเดะมื้อนี้ ก็อาจสิหนาวจั่งซี้นะ ผู้บาดเจ็บนั่นย่อมสิหนาวเสมอล่ะพี่น้อง ขอให้เลาปลอดภัยเนาะ สาวตุ้มต้องไปเฮ็ดงานต่อ จั่งใดก็เอาใจช่วยเด้อพ่อใหญ่เด้อ พยาบาลดูแลแล้วล่ะ สาวตุ้มก็ใจชื้นขึ้นมาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ความตายนั่นนำฮอยสุบาดหย่างพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายังเนาะ แขนข้างที่นอนเต็งเนาะพี่น้อง เขียวเบิด